สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน พบกับมุมมองในภาคบ่าย ประจำวันที่ สิบห้า กันยายน ถ้าราคาทองคำสามารถยืนเหนือแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม ได้อย่างแข็งแกร่ง ราคาทองคำก็จะมีโอกาสปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ ในส่วนของแนวรับ ประเมินในบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้า สำหรับคำแนะนำในวันนี้ ถ้าราคาทองคำไม่ผ่านแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม นักลงทุนอาจปล่อยของบางส่วน แต่ถ้าราคาทองคำสามารถผ่านแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม ได้ นักลงทุนอาจพิจารณาปล่อยของที่แนวต้านถัดไปบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ และในค่ำคืนนี้ทางสหรัฐมีประกาศตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจ สำหรับกำหนดการนักลงทุนสามารถดูได้จากตารางนี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง สวัสดีครับ